Suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆท่านครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังสุรนารีเก็บกู้วัตถุระเบิดได้เป็นจำนวนมาก ไปติดตามดูคลิปการเก็บกู้วัตถุระเบิดของเจ้าหน้าที่กันเลยครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาจังหวัดศรีสะเกษโดยชุดลาดตระเวนสมาร์ทพาโทได้ตรวจพบกับระเบิดและสรรพาวุธระเบิดในเส้นทางลาดตระเวนเป็นจำนวนมากจึงได้ประสานไปยังหน่วยเฉพาะกิจที่สามกองกำลังสุรนารีขอรับการสนับสนุนเจ้าหน้าที่ทหารชุดสนามเข้าทำการเก็บกู้และทำลายเจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนสองสองสี่เข้าทำการตรวจสอบและเก็บกู้กับระเบิดโดยเก็บกู้กับระเบิดสังหารบุคคลชนิดไทยเจ็ดสิบสอง ยี่สิบแปดลูกกับระเบิดชนิดนี้ทำลายเฉพาะส่วนที่เหยียบ ฝ่าเท้าถึงน่องเก็บกู้กับระเบิดสังหารบุคคลแบบกลุ่มกบกระโดดชนิดไทยหกสิบเก้า สิบสี่ลูกกับระเบิดชนิดนี้การทำลายรัศมีหวังผลสิบเอ็ดเมตร รวมกับระเบิดที่ตรวจพบสี่สิบสองลูกลักษณะการวางจะวางสลับฟันปลาขวางเส้นทางระยะห่างประมาณห้าสิบเซนติเมตรสภาพยังใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คาดว่าเป็นของฝ่ายตรงข้ามสมัยสงครามเขมรแดงเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
ครับ นี่เป็นลูกระเบิดไทยหกสิบเก้าครับบริเวณนี้มี เจ้าหน้าที่ของ กองกำลังสุรนารีพบแล้วสองชนิดครับไทยเจ็ดสิบสองกับไทยหกสิบเก้าครับ ยังยังใช้งานได้อยู่ป่ะครับ
ใช้ได้ครับใช้ได้
ครับใช้ได้สมบูรณ์แบบครับนี่ ยังใหม่อยู่เลย
ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์